ไหนๆก็ไหนๆดูอุบัติเหตุกันเดี๋ยวเสาร์อาทิตย์จะเดินทางกันอีกใช่ไหมน้องไบรท์
ค่ะ
ก็ไปดูที่จันทบุรีน่ากลัวนะ เมื่อวานนี้สี่แยกเมืองจันทร์หน้าร้านทองสัมพันธ์กระบะท่านผู้ชมต้องดู มันเป็นแยกไฟแดง แล้วเห็น อันนั้นคือขายลอตเตอรี่
รถวีลแชร์ค่ะ
รถวีลแชร์ขายลอตเตอรี่
มีรถหลบหนีอีกแล้ว
โอ้ จะบอกว่าเสียหลักไหม หรือพยายามจะวิ่งด้านข้างหรือยังไง เหตุการณ์นี้คนขับเป็นผู้หญิงชื่อกันสุดาอายุ31 ปีขับรถกระบะคันนี้ แล้วชนกับวีลแชร์คนขายลอตเตอรี่เนี่ยน้องไบรท์
คุณรอดจงสืบโชคอายุ 36 ค่ะ คุณรอดเนี่ยเขาจะเรียกกันว่ารอดลอตเตอร์ เพราะว่าจะเข็นวีลแชร์ขายลอตเตอรี่แบบนี้ค่ะ
เสียชีวิตในที่เกิดเหตุ
ค่ะ
ขณะที่คนขับรถนั่งตระหนกตกใจร้องไห้อยู่ใช่ไหม
เธอลงมาจากรถเธอก็ร้องไห้นะคะ ก็อยู่ตรงจุดเกิดเหตุนั่นแหละค่ะ คือลักษณะเนี่ยคุณรอดเข็นวีลแชร์มาจากฝั่งร้านทองเจริญมุ่งหน้าวัด แล้วจังหวะที่จะเข็นขึ้นฟุตบาทอะค่ะ
โอ้
รถกระบะขับมาจากห้าแยกไปรษณีย์เหมือนกับรถเนี่ยเสียหลักแล้วพุ่งชนเข้าไปอย่างจังนะคะ วงจรปิดเนี่ยจับภาพเอาไว้ได้หลายคนเห็นก็สะเทือนใจ เพราะว่า คุณรอดเป็นผู้พิการขายลอตเตอรี่
แล้วก็เป็นที่รู้จักของคนตัวเมืองจันทร์นะ
ใช่ขายอยู่แถวเนี้ยหลายปีค่ะ ขายนักท่องเที่ยว ขายผู้คนแถวนั้น
เดี๋ยวต้องไปดูว่าตกลงสาเหตุยังไงแน่นะน้องไบรท์ มันจะเสียหลักอะไรกันขนาดนั้น แสดงความเสียใจด้วยนะครับ
ค่ะ
ท่านผู้ชม